สวัสดีครับ มาดู Suzuki Stinger อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น ตัวเครื่องดำนะครับ เครื่องดำ ล้อแม็กดิสหน้าหลังนะครับ แล้วก็ เครื่องเดิมๆนะครับชุดสีก็เดิมเจ้าของดูแลดีนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ภาษีพรบเต็ม มีเล่มโอนได้นะครับ พร้อมโอนนะครับ ครับดิสหน้าหลังนะครับ เครื่องยนต์แบบเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แกะ อันนี้ผมได้มาก็สภาพนี้ครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ล้างๆแล้วก็เช็ดๆนะครับ ก็ประมาณนี้ ครับ หน้ากากไม่แตกนะครับ ล้อโช้คสวยนะครับ โช้คสวยอยู่นะครับ ไม่ถลอกไม่มีสนิมนะครับ มีนิดหน่อยครับ ขัดสนิมเอาครับ ขัดเอา เดี๋ยวก็สวย ครับ แล้วก็ เครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับ โครงก็เป็นสนิมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผมก็ขัด สนิมออกนะครับ ลงแว็กอะไรกัน ก็ดูดีขึ้นนะครับ ครับดูใต้เบาะครับ ก็เน้นเป็นของเดิมๆไว้นะครับ อันนี้เบาะเดิม ครับ ก็มีแบตเตอรี่นะครับ ถังน้ำมันยังสวยอยู่นะครับ ทางสองทีก็มีคราบสองทีเยอะนะครับ ก็ล้างแล้วก็ขัดๆก็ดูดีขึ้นนะครับ ไฟท้ายครับ ดูดีอยู่ครับ ป้ายพิจิตร ครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ไฟหน้าสวยครับ ไม่แตกเลยนะครับ ไมค์ก็สวยนะครับ เลขไมค์ก็สวย ครับ กุญแจ ดีนะครับ ไฟเลี้ยวดีครับ แต่ดีครับ ไฟเลี้ยวดี ไฟหน้าดีนะครับ ดีทุกอย่าง นี่ครับ ดีครับ ก็เดิม เน้นเป็นรถเดิมไว้ก่อนนะครับ ผมจะไม่แต่งรถ เพราะว่า ของแต่งหายากนะครับ เอาของเดิมนี่แหละ หาง่ายกว่าครับ ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ติดแล้วครับ นิ่มครับ เครื่องนิ่มมาก ฟังเสียงดูนะครับ นิ่มมาก ครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ เครื่องติดอยู่นะครับ ไฟหน้าติดครับ ฟังเสียงนะครับ เบิ้ลให้ฟังนะครับ มีควันออกท่อนิดหน่อย ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป ทำเรื่องโอนมาเมืองน่านครับ แล้วก็ ไปต่อภาษีให้มันเต็มนะครับ ตอนนี้ขาดไป ประมาณปีหนึ่ง แต่ผมจะทำให้มันเต็มนะครับ ครับ เอาไว้ ให้มันเป็นรถมีเอกสารนะครับ พร้อมทุกอย่าง ไว้ใช้งานยาวๆครับ ครับ เครื่องดีครับ รับประกันเลยครับ เครื่องดีมาก เครื่องไม่เคยแก่ครับ เดินนิ่มนะครับ เดินนิ่มมาก สวยมากครับ หายากนะครับ สนใจครับ ติดต่อในเพจได้เลยนะครับ ทักมาคุยได้ครับ